ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมกันนะครับ ของ พระสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ปัจจุบันเนี่ย พระสมเด็จของวัดระฆังเนี่ย เริ่มหายากและก็มีราคาค่อนข้างแพงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ สวยๆเนี่ยหลักเป็น10 ล้านครับ ครับ พระสมเด็จของวัดระฆังเนี่ย ที่วงการของเราเล่นกันเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5แม่พิมพ์ด้วยกันครับ พิมพ์ที่1นะครับคือพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ที่2ก็เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับพิมพ์ที่3เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ แล้วก็พิมพ์ที่4เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับ แล้วก็พิมพ์ที่5เนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์ปกโพครับส่วนพิมพ์ที่5เนี่ยพิมพ์ปกโพเนี่ยจะค่อนข้างหายากหน่อยครับ เนื่องจากว่าสร้างน้อยครับ ครับวันนี้เราก็จะมาดู พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ที่4กันนะครับพิมพ์เกศบัวตูมครับ ครับ ด้านหน้าครับของ พระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมครับ พิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนครับ เกศพระของสมเด็จเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆดอกบัวครับ ถ้าเป็น พิมพ์ธรรมดาเนี่ย เกศของพระสมเด็จเนี่ยก็จะแหลมไปเฉยๆครับ ครับ พิมพ์เกศบัวตูมครับ เนื้อหาของ เนื้อพระของ พิมพ์สมเด็จเนี่ยเกศบัวตูมเนี่ยเนื้อเนี่ยจะออก ขาวและก็จะออกไปอมน้ำตาลครับ ถ้าเป็นเนื้อพระขาวๆใหม่ๆเนี่ย เสียงครับ ครับ เนื้อมวลสารเนี่ยกระจายอยู่รอบของ องค์พระเลยครับ หูของพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยก็จะเป็นออก ทรงใบสีครับหูแบบใบสีครับ ดูกันไปเรื่อยครับ ครับด้านหน้าของพระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมครับ ครับภาพขยายครับ เนื้อมวลสารเนี่ยกระจายอยู่รอบ บริเวณขององค์พระเลยครับ เป็นพิมพ์ที่ 4 ของ พระสมเด็จของวัดระฆังครับ พิมพ์เกศบัวตูมครับ ครับด้านหน้าขององค์พระครับ ครับ ด้านหลังองค์พระ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ดูกันได้หลายมุมครับ ครับ ดูกันได้หลายมุมครับ ครับ ความเก่าความ แห้งเนี่ย ถือว่าองค์นี้สวยครับ ครับด้านหลังองค์พระครับ ขอบพระคุณนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ย คงชอบครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ